หนู
อย่าลืมนะคะ แยกสีนะ ถ้าเป็นสีเดียวกันให้อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้
แม่อันนั้นเป็นสีเดียวกันแต่แม่
ใช้ที่คีบ หยิบแยกประเภท
แม่
โมเดลแมลงพลาสติกนะคะ
คุณแม่อันนั้นเป็นสีเดียวกัน
อันไหนคะ
อันนี
เป็น้สีเดียวกันค่ะ เอาสีนะคะ หนูยิ้มสีส้มอยู่ด้วยกันนะคะ แม่ไม่ได้แยกชนิดนะคะ ไม่ใช่แยกชนิดของแมลงแต่คุณแม่แยกสีค่ะลูก
อันนี้ด้วย
สี เหมือนกันให้อยู่ด้วยกัน เราดูฝั่งของหนูยิ้มบ้างค่ะ ในของหนูยิ้ม โอ้ ได้สองสีแล้ว นี่นะคะ
หนูยิ้ม ให้หนูยิ้มดีมาก อันนี้
อ๋อ หนูแย้มได้กี่สี หนูยิ้ม เออ หนูแย้มได้สี่สี เลย
โอ๊ะ แมงมุม
ค่ะ แมงมุม แมงมุมสีอะไรคะ
สี มาจากปู
สีแดง
ปู
ปูสีอะไรคะ
สีม่วง
ค่ะ สีม่วงอยู่ไหนเอ่ย
ให้ขีด
ใช้ที่คีบนะคะ อย่าลืมนะ ใช้ที่คีบคีบเอานะคะ
อันนี้อยู่ด้วยกันสี
ฝึกคีบ
สีเหลือง
ได้กล้ามเนื้อมือ
หนูยิ้มแต่เขาไม่สีเหลือง
หนูแย้มคะ ไม่ได้ค่ะ อันนั้นของหนูยิ้มเขาจับได้
เหรอ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง เราก็หาของเราเอง ไม่แย่งกันค่ะ เก่งมากค่ะ หนูแย้มทำได้ดีมากค่ะ ต่อไป ยังมีเหลืออยู่เยอะอยู่เลย
สีแดงก็อยู่กับสีแดง
ค่ะ
สีแดง สีแดงเยอะมากเลยนะแม่
อ๋อ เหรอคะ
ใช่
อ๋อ ไหนไปดูก่อน สีแดงเยอะมาก จะยากนิดนึงนะคะ เพราะตัวแมลง มันจะเป็นขรุขระ ใคร ใครคีบขึ้นมาได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
จระเข้ ที่เขาจระเข้พันหักใครไม่เข้าเรียนร้องเพลง
อืมค่ะ ค่ะ ตะเข้ตะโขง อยู่ในโพรงป่าสัก ตะเข้ฟันหักกัด
ที่เขา